สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำวิธีไล่ยุงนะคะ ด้วยมะกรูดนะคะ สมุนไพรบ้านๆของเรานะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ แบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าเห็นผลนะคะ ยุงหนีกระเจิงเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ มะกรูดนะคะมะกรูดก็จะประมาณสิบลูกนะคะ ห้าถึงสิบ ลูกนะคะ มะกรูดนะคะก็จะมีสารหอมระเหยนะคะ และกรดในตัวของมะกรูดเองนะคะ จะช่วยไล่ยุงได้นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ากลิ่นกลิ่นมะกรูดนะคะ ยุงจะหนีเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ก็จะมีกลิ่นมิ้นท์นะคะ รสกลิ่นมิ้นท์นะคะ ก็กลิ่นนี้ยุงจะไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ถ้าเราปลูกสะระแหน่ไว้นะคะ ไล่ยุงได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ กลิ่นของเขานะคะ ยุงก็จะหนีนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ยุงไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะคะนี่ค่ะ ต่อไปก็น้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะมีกลิ่นฉุนเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ น้ำส้มสายชูแม่วีก็ มีอยู่ติดบ้านนะคะ เนี่ย ไล่ยุงได้อย่างดีเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะสบู่นะคะ สบู่ลักหรือสบู่อะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัดยี่ห้อนะคะ ใช้ได้นะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะต้อง หั่นนี่เลยค่ะมะกรูดนะคะ หั่นมะกรูด ใส่กล่องพลาสติกหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ เอาหั่นเลยนะคะ เมื่อเราหั่นได้แบบนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราก็นำมาบีบใส่เลยค่ะ บีบใส่ภาชนะนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ บีบเลย เพราะว่า ก็จะได้มีสารหอมระเหยนะคะ ในตัวของมะกรูดนะคะ ให้ออกมาเยอะๆเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ช่วยไล่ยุงได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสมุนไพรบ้านๆนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ คุณผู้ชม นี่เลย เราก็บีบใส่เลยนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อแม่วีบีบมะกรูดแล้วนะคะนี่เลยค่ะ นี่แหละค่ะจากนั้นแม่วีก็จะทำนะคะจะหั่นจะซอยนะคะ สบู่นะคะใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย เราซอยหั่นไปอย่างนี้นะคะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ นำสาระแหน่นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่เคยค่ะสาระแหน่นะคะ เราซอยเลยค่ะหั่นหั่นเป็นชิ้นๆนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ สาระแหน่นะคะก็จะมีกลิ่นที่ว่าพวกไล่ยุงได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เนี่ย นี่เราใส่ลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำนะคะ นี่ค่ะน้ำส้มสายชูนะคะนี่ค่ะ หนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะเราใส่ลงไปเลยหรือว่าหนึ่งขวดเล็กแบบนี้นะคะ ขวดเล็กประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งขวดเล็กหรือว่าหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราเติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ หนึ่งแก้วนะคะ เราเติมน้ำเปล่านะคะหนึ่งแก้วเลย นี่เลยค่ะ เติมลงไปเลยนะคะน้ำเปล่า นี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะนี่ค่ะ นี่เลยคนผสม ให้เข้ากันให้ดีเลยนะคะให้ เนี่ยให้สารหอมระเหยนะคะจากมะกรูดจาก สมุนไพรต่างๆนะคะ ให้เขาออกมาให้มากที่สุดนะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรานำนี่ค่ะแม่วีก็จะนำนี่ค่ะ ขวดพลาสติกนะคะแล้วแม่วีก็ตัดแล้วนะคะนี่ค่ะ เรามาใส่นะคะ ใส่นี่เลยค่ะเรานำไปวางในที่ที่อับๆนะคะยุงก็จะเยอะนะคะยุงในบ้านของเรานะคะคุณผู้ชม นะคะเราใส่ไปเลยนี่เลยค่ะ เรานำไปวางไว้ตรงโต๊ะทำงานตรง โต๊ะทานข้าวนะคะไปวางได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะ และส่วนที่เหลือนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แม่วีก็จะกรองนะคะกรองใส่ผ้าขาวบางนะคะ เรานำไปใส่ที่ฉีดพ่นนำไปฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะเราค่อยๆกรองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็บีบเอาแต่น้ำนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะเรานำมาใส่ป๊อกกี้นะคะที่ฉีดพ่นนะคะนี่ค่ะ ป๊อกกี้แม่วีก็จะเติมน้ำ ประมาณนิดนึงนะคะ หรือจะเติมครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเติมใส่ป๊อกกี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราใช้ฉีดพ่นนะคะทั้งฉีดพ่นนะคะแล้วก็เรานำไปวางไว้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ฉีดพ่นนะคะตามบริเวณบ้านในบ้านก็ได้นะคะคุณผู้ชมตามสวนของเรานะคะ แล้วนี่ค่ะ ทั้งสองอย่างนะคะ นำไปวางนะคะใต้โต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะทำงานที่มุมอับๆนะคะที่คิดว่ายุงจะมีนะคะมุมมืดนะคะคุณผู้ชม นี่เราก็ไปฉีดนะคะตามในบ้านตามห้องน้ำตามสวนตาม บริเวณบ้านของเรานะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะตรงตู้นะคะซอกตู้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะมืดๆนี่นะคะเราวางไว้เลยนะคะพวกยุงนะคะจะชอบมาอยู่ตรงนี้นะคะมืดๆนี่นะคะคุณผู้ชม ตรงตู้นะคะเราวางไว้เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะตรงโต๊ะโต๊ะกินข้าวนะคะเราวางไว้เลยค่ะนี่ค่ะเวลาเรานั่งทานข้าวนะคะพวกยุงนะคะก็จะชอบมา รบกวนเรานะคะเราวางไว้เลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมตามซอกตู้นะคะนี่ค่ะ เราวางนะคะพวกยุงนะคะ จะชอบมามุมมืดๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ คุณผู้ชมเราใช้ฉีดนะคะฉีดพ่นบริเวณห้องนอนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ค่ะ ห้องน้ำนะคะเราฉีดพ่นได้เลยนะคะ ค่ะ ห้องน้ำนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเราฉีดเลยนะคะฉีดพ่นเลยนะคะเพราะพวกยุงนะคะก็จะชอบมาเกาะมา อะไรตามห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ไล่ยุงกำจัดยุงนะคะ ได้ผลอย่างดีนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ